ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาตามต่อตามต่อ ตามต่อ มาเป็น คลิปที่สามเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ ก็สิมาลงเลขอ่า เลขสี่ทิศพี่น้อง ตามต่อแต่เช้า หาข้อมูล เปรียบเทียบ ตัวมักตัวชอบเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ ก็เสนอเป็นเพียงแนวทางซื่อๆดอก ก็เห็นมันเข้ามันหยังนั่นล่ะ เลขสี่ทิศ คลิปนี้เป็นเลขสี่สี่ทิศ แต่ว่ามันบ่แม่นสี่ทิศที่ว่าเคยให้เด้พี่น้อง อันนี้ คิดขึ้นมาใหม่อีกแล้ว แต่ว่าบางยาบ่ลง ย่านมันพลาดย่านมันบ่แม่น ก็เลยสิมาลงให้ว่างวดนี้มันสิเข้าบ่ แต่ว่างวดบางยานี่ เข้าพี่น้องคันคันบ่ลงนี่เข้าโลดมันเป็นจั่งใด เฮ็ดไว้เขียนไว้อยู่นี่ ว่ามันเลขมันแม่นบ่แม่นบ่มันสิเข้าอยู่บ่ อันนั้นที่ว่าสี่ทิศนั่นตัวนั้นก็ตัวเก่าอันนั้นบ่เข้า เอาทิ่มก็มานั่งเฮ็ดเฮ็ดทิ่มไว้กันนะว่าซั่น หามันเข้าหามันเข้าก็สิลง ลงให้เบิ่งว่าซั่น คันเอาลงไปแล้วมันบ่เข้าก็สิว่า หลายโตหลายหยังก็สิหลายคำเว้าเนาะ ก็เลยซ่อมเบิ่งก่อนพี่น้อง มันเข้าอีหลีบัดนี้เอ้ามันเป็นจั่งซี้น้อว่า เพราะฉะนั้นเราสิได้ทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง มันก็เว้าบ่ได้ดอกเนาะ ลงไปก็บ่เอาคือเก่าหั่นล่ะมันเป็นเลขหนึ่งสอง สองหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเนี่ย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 เห็นบ่ เนี่ยเลขสองนี่นี่ เลขหนึ่งเลขแปดเลขเจ็ด เดี๋ยวสิ กลับกล้องให้เบิ่งให้เบิ่งคร่าวๆก่อนแต่ว่าบ่ได้จับคู่ มันจับคู่กับเขา เนี่ย เขียนไว้แต่ว่าบ่ได้จับคู่บ่ได้อิหยังเนี่ยมันแต่ว่าจั่งใดมันก็ถูกเนี่ย สนะพี่น้อง ก็เลยว่าเอ้า มันเข้าอยู่ตัวนี่ว่า เพราะว่าอั่น ผู้ใดโทรมา คันอัดคลิปเนี่ยก็มีแต่คนโทร อ่ารถก็เข้าพอดี เอาเว้าฮอดไสล่ะบุ เว้าฮอด เลขสี่ทิศ บัดนี้ก็สิมาเว้าสู่ฟังว่าหั่น เลขนี่เอามาจากไสเอามาจากเลขอิหยัง เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆ เลขนี้ อันงวดก่อนก็ ก็เอามาจากเลขล่างพี่น้องมันเป็นเลขล่างแต่ว่ามันสิออกบนออกล่างก็บ่จักแต่ว่างวดบางอย่างมันออกล่าง เอาเลขที่ว่าเลขล่างมันออก เอามาเฮ็ดพี่น้อง เด้อ จักงวดสิมานี่แต่ว่างวดบางอย่างมันออกล่าง แต่ว่างวดสิมานี่มันจะออกบนหรือออกล่างก็ติดไว้นำมันล่ะเนาะ นี่เว้าเว้าให้หลอน ปานในบักกอกล่ะพี่น้อง เลขที่ว่าสิเอามาเฮ็ดใหม่นี่ก็เป็นเลขล่าง งวดเอ่อ ที่ผ่านมาก็เอาเลขล่างบ่ได้เอาเลขบน ให้เข้าใจตามนี้พี่น้อง หรือมันจะเป็นล่างอย่างเดียวคือสูตรตัวนั้น ก็บ่รู้ เนาะ ก็สองสูตรก็ อันล่างอย่างเดียวกับอันสี่ทิศ ถ้ามันเข้าอีกก็สิตั้งชื่อ สี่ทิศล่างเนาะ เด้อพี่น้องฝากไว้ ถ้ามันเข้าเด้ ถ้าบ่เข้าก็โตไผโตมัน ถ้ามันเข้า เว้าสู่ฟัง เดี๋ยวก็สิว่าสงสัยเอา เอามาจากไสเลข เอามาจั่งใดนะพาผู้เพิ่นถาม เอาเลขล่างสองตัวล่ะพี่น้องมาเฮ็ด มาเฮ็ดแล้วมันก็แต่ว่าก็เฮ็ดก็ซับซ้อนอยู่ ก็ซับซ้อนอยู่ซั่วสิได้ออกมาเป็นตัวนี้ มันก็มีสูตรลึกๆของมันอยู่ นั่นล่ะก็เว้าสู่ฟัง บัดนี้เราก็ มาบวกมาหยังมันก็ออกมาเป็น ในเลขสี่ตัวพี่น้อง เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อ รู้กันแล้วเนาะว่าเอามาจากไส เอามาจากเลขล่างที่มันออกบางอย่างนี่ล่ะ อันงวดก่อนก็เอามาจากงวดที่ถัดไปนั่นล่ะเนาะ เดี๋ยวงวดนี้สิ ไอ้ ชี้แจงให้ฟัง มา ไปเบิ่งกันเลยครับสิอธิบายให้ฟังอ้าว มาแล้วครับนี่ละ เขียนไว้ซื่อๆ เขียนไว้เบิ่งกันเพียง ตัวหนังสือคือไกลเคียนี่เขียนไว้ เขียนไว้ว่าเขียน มันมันสิเข้าบ่ นะ เลขงวดก่อนมันออกอิหยังกับพี่น้องมันออกอ่า มันออกอยู่ ลืมแล้วล่ะ โอ้ออกกันแปดเก้าเนาะ แปดเก้ามันเลขมันออกเลขมันออก แปด เก้าเนาะ เอาเลขตัวนี้มาเฮ็ด บวกไปบวกมานี่แหละตามสูตรเนาะ ก็มีสูตรอีกเทื่อนึงอยู่ หาเพิ่นอยากรู้ เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งงวด งวดนี้เนาะ หรือสิจับคู่ให้เบิ่งก่อนบ่จับคู่เอาเวลาก่อนเนาะเอาเอาจับคู่ จับคู่งวดบางอย่างนี่เนาะ คือหลักสองแม่นบ่ หลักสองก็ สองเจ็ด สองแปดคันแม่นเราจับเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สองหนึ่งเห็นบ่ ตรงๆเลยพี่น้อง ถ้าผู้บ่รู้ทิศทางก็สิจับมันก็สิหลายตัว จับให้มันเป็นสี่คู่คือเขาก็ได้เนี่ยก็เจ็ดแปดเนี่ยเอา เนี่ยจับไป จั่งใดก็ถูก เห็นบ่มันออกตัวนี้ ตรงๆเลยพี่น้อง ซั่นล่ะ ก็เลยมาเสนอเป็นแนวทางเป็นตาเอาก็เอาพี่น้อง ลงให้เบิ่งซื่อๆดอก เป็นตาเอาก็เอา อย่าว่าตัวเลขหลาย หลายสูตรหลายนั่นเป็น นำเสนอเป็นเพียงแนวทางซื่อๆมักก็เอา หามัน ดลจิตดลใจตรง ตัวเลขอยู่ในใจพี่น้องพี่น้องเนาะ นำเสนอ ให้เบิ่งซื่อๆล่ะอย่าว่าหลายสูตรหลายหยัง มันสิยาก ก็อยากให้ถูกเบิดหั้นล่ะพี่น้องเอา ไปเบิ่งงวดต่อมาเนาะ อ้าวงวดต่อมา งวดวันที่หนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง เอา แคปเอาเด้อ งวดวันที่หนึ่ง เดี๋ยวถ้ามันเข้างวดนี้ก็สิตั้งชื่อ สี่ทิศล่างเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันเข้าเด้ ถ้ามันเข้าแบบเป็นสี่ทิศล่างเลย แคปเอาพี่น้อง วันนี้มีเลขห้าเลข หกเลขหนึ่งเลขสอง ก็มีสิบสองเด้บัดนี้พี่น้อง เออแปลก พี่น้องผู้ใดก็ได้เห็นในคลิปล่างสูตรล่างอย่างเดียวแล้วเนาะมันมีหนึ่งเด้พี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเนี่ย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  อาจสิไปสูตรนั้นอาจสิไปบ่ถึงก็ได้แม่นบ่ แคปเอาก่อนเด้อพี่น้องแล้วสิเขียนให้เบิ่ง เว้าไปในคลิปนี้โลดเนาะ สมมุติว่า สมมุติว่าตัวนั้นมันได้อิหยังก็ได้ได้หนึ่งเนาะพี่น้องมันได้เด่นหนึ่ง มันมันได้อิหยังได้สิบเอ็ด ได้สิบเจ็ดบ่ โอ้ยเลขเจ็ดก็ได้ ได้จั่งซี้บ่พี่น้อง อาจสิเอาซุมนี้เข้ามาใส่นำก็ได้นี่นี่นี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยมือไปไสบุ มือก็สั่น เข้าใจตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสูตรล่างตัวนั้นไปบ่ถึง มันก็มีส่วนนี้พี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันสิเป็นเลขห้าตัวนี่ เนาะ แคปเอาพี่น้องมักบ่ เอา ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเบิ่งดู ถ้ามันเป็นล่างอีหลีเดี๋ยวสิตั้งชื่อ ว่า สี่ทิศล่างอย่างเดียวเนาะ เอาเอา งวดก่อนเข้าอยู่ว่างวดนี้เป็นจั่งใดลงช่อง เอา แคปเอาพี่น้อง อันนี้คือบ่เกี่ยวเด้อผู้เข้ามาเบิ่งใหม่อันนี้บ่เกี่ยวเด้อนี่ อันนี้บ่เกี่ยวอันนี้บ่เกี่ยว อันนี้มันเป็นสูตร คลิปล่างอย่างเดียวแล้วนี่ บ่เกี่ยว เบิ่งให้มันเข้าใจว่ามันเลขหลายตัวแล้วอันนี้บ่มี มันมีสี่สี่คู่เอง เอา นั่นล่ะเนาะ เห็นกันเบิดทุกคนแล้วเข้าใจเบิดทุกคนแล้วเอาไว้เบิ่งพี่น้อง บ่ทันลงทุนก็ได้ ถ้ามันเข้าอีกจั่งเอาอีก ซั่นตั่ว หาแนวดีๆหาแนว เป็นตาเป็นไปได้นั่นล่ะหามาให้เบิ่งพี่น้อง อย่าว่าหลายตัวอย่าว่าเลขหลายสูตร พิจารณาเอาล่ะเนาะเอา สุดท้ายนี่ก็ ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง มีโชคมีหมานร่ำๆรวยๆสุผู้สุคน ครับสวัสดีครับ